ขึ้น 3 เท่า
สวัสดีคุณผู้ชมนาว26ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบวันในพิกัดข่าวเที่ยงนะคะ อยู่กับดิฉันธนิการคุณรมลำพาและล่ามแปลภาษามือนะคะ คุณสร้อยทองหยกสุริยันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เรายังคงเกาะติดบรรยากาศการออกไปใช้สิทธิ์ลงเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะคะในเนื่องในวันที่
ค่ะ ค่ะ
7 สิงหาคม
ก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วนะคะยังเหลือช่วงบ่ายนะคะแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์เพราะว่าตอนนี้ก็มีบรรดานักการเมืองต่างๆนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกลงทะเบียนแล้วก็ไปลงประชามติกันแล้วค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะเห็นนะคะว่าใครที่ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติแล้วมักจะโพสต์รูปนะคะก็คือนิ้วโป้งมี
ค่ะ ค่ะ
ไปปั๊มสีน้ำเงินไว้เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนไทยใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วดังนั้นอยากจะเชิญคุณผู้ชมค่ะพูดคุยกับเราผ่านทางไลน์ด้วยค่ะ
สีน้ำเงินด้วย ค่ะก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันทางไลน์ด้วยนะคะก็ติดแฮชแท็กพิกัดข่าวเช้านะคะหรือว่าพิกัดข่าวแล้วก็ตามด้วยข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันนะคะหรือว่าส่ง SMS คุยข่าวกับพวกเราสองคนได้หมายเลข 4642626 ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะกับการออกเสียงประชามติค่ะ
ค่ะ ค่ะ รวบรวมบรรยากาศตั้งแต่ช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะคะจะไปดูตามสถานที่ต่างๆว่ามีบรรยากาศอย่างไรบ้างซึ่งเรา กบติดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วซึ่งดูจากจำนวนหน่วยเลือกลงคะแนนเสียงทั้งหมดกว่า 90,000 หน่วยในทั่วประเทศไทยมีบางจุดค่ะที่มีการกระทำความผิดเช่นฉีกบัตรแล้วนะคะซึ่งตรงนี้มีประชาชนบางคนบอกไม่รู้หรือบางคนก็บอกว่าไม่รู้เท่าทันเพราะว่า
ค่ะ เขาเห็นเป็นรอยปะ
จำนวนบัตรมีรอยปะมีคนละสีมีสีน้ำเงินสีแดงก็นึกให้ฉีกได้ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะกับกกต.กันเลยค่ะว่ารู้เรื่องนี้แล้วหรือยังแล้วจะมีการแก้ไขแล้วก็ภาพรวมเป็นอย่างไรกับคุณชนทิชารอดกันภัยค่ะ
ค่ะคุณชนทิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณธนิกาคุณรมรำภาคะ
ค่ะกกต.ทราบเรื่องของการฉีกบัตรหรือยังคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทราบเรื่องแล้วนะคะก็คือตามข่าวนะคะก็คือมี3จุดแต่ที่ทางกกต.รับเรื่องอย่างเป็นทางการก็คือ1จุดค่ะที่โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์นะคะที่พบว่ามีหญิงนั้นฉีกบัตรซึ่งตามพระราชบัญญัตินะคะว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช
ค่ะ
2559 นั้นตามมาตรา 59 นะคะหากพบว่าผู้ใดทำลายบัตรที่มีไว้สำหรับการออกเสียงโดยไม่มีอำนาจกระทำได้หรือจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรออกเสียงชำรุดหรือเสียหายหรือกระทำการด้วยประการใดๆให้แก่บัตรเป็นบัตรที่ใช้ได้ต้องระวังจำโทษจำคุกไม่เกิน1ปีและปรับไม่เกิน
ค่ะ
20,000 บาทค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้กกต.ก็จะมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็คือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเวลาประมาณ
ค่ะ
10 นาฬิกาเศษนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวของทางด้านรองเลขาธิการกกต.ถึงประเด็นนี้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทางด้านกรรมการการเลือกตั้งค่ะดร.ประวิตร รัตนเพียรก็ได้มีการแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ทางด้านของดร.ประวิทย์นะคะได้พาผู้สื่อข่าวค่ะไปชมศูนย์ ECT Talk หรือว่าแอปพลิเคชันสำหรับเครือข่ายของกกต.ในการรายงานสถานการณ์การทำประชามติทั่วประเทศที่มีเครือข่ายจำนวน 57,987 คนที่ทำหน้าที่ในการรายงานกิจกรรมต่างๆที่บริเวณหน่วยออกเสียงเช่นสภาพพื้นที่ผลตอบรับก่อนส่งข้อมูลมาที่ศูนย์แห่งนี้โดยสมาชิกทุกคนนะคะจะมีสมาร์ทโฟนที่สามารถถ่ายคลิปถ่ายภาพและส่งข้อมูลมาได้ทันที โดยดร.ประวิตร รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยนะคะว่าสมาชิกเหล่านี้มาจากอาสาสมัครซึ่งเป็นจิตอาสานักศึกษาจากทั่วประเทศที่ได้รับคัดเลือกมาทำหน้าที่เพื่อได้แจ้งข้อมูลข่าวสารบรรยากาศของหน่วยการออกเสียงต่างๆทั่วประเทศเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของดร.ประวิตรค่ะ
บทบาทของเครือข่ายตอนนี้ก็คือขอให้รณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์ครับประการที่สองคือการใช้สิทธิ์ต้องไม่ผิดพลาด มีการย้ำกันว่า ต้องไปทำเครื่องหมายเครื่องหมายนั้นก็เป็นเครื่องหมายกากบาทและกากบาทนี้อยู่ในช่อง สุดแท้แต่ถ้าจะกากบาทเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็เป็นสิทธินะครับแล้ววันนี้ เราจึงอยากเห็นตัวเลขอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวเลขของ บัตรเสียหน้าที่จะลดลงจากของเดิมเราตั้งเป้าไว้ไม่ให้มีบัตรเสียเกิน 3% ประการที่3นะครับ 57,000 กว่าจุดบุคคล ที่สามารถรายงานเข้าไปได้ทันทีในกรณีที่เกิดมีปัญหาอุปสรรคใดๆ ไม่ต้องรอผ่านจังหวัดผ่านไลน์ผ่านอะไรต่างๆนะครับ
นอกจากนี้นะคะกรรมการการเลือกตั้งยังเปิดเผยค่ะว่าประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการออกเสียงสูงกว่าปี 2550 โดยคาดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามเป้าหมายที่มีผู้ใช้สิทธิ์เกิน 80% ขณะที่นายบุญยเกียรติรักชาติเจริญรักษาการเลขาธิการกกต.เปิดเผยนะคะว่าการลงคะแนนออกประชามติของทุกจังหวัดรวม 94,463 หน่วยสามารถเปิดได้ครบถ้วนไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่ระหว่างการออกเสียงได้รับแจ้งว่ามีเหตุฉีกบัตรที่หน่วย 101 โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์เขตบางนาเขตทุ่งครุและที่จังหวัดปทุมธานีว่ามีผู้ออกเสียงฉีกบัตรลงคะแนนเสียหายค่ะ ส่วนการสรุปของกกต.ในวันนี้นะคะก็จะมีการแถลงข่าวต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะซึ่งเวลาในช่วงต่อไปก็เป็นเวลาประมาณ 13 นาฬิกาและก็จะมีต่อไปเรื่อยๆจนถึงเวลา 20 นาฬิกาที่อาจจะสามารถเปิดเผยผลการลงคะแนนเสียงอย่างไม่เป็นทางการได้ค่ะ